สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมากินอาหารร้านเพื่อนเราที่เปิดใหม่กันนะคะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะรอเพื่อน รอเพื่อนทำร้านเสร็จก่อนนะคะ ขอตัดคลิปไปเลยตอนเพื่อนทำร้านเสร็จค่ะ ตอนนี้เพื่อนเราก็ทำร้านเสร็จแล้วนะคะ พาไปดูกัน แต่อ่านบอกว่าไม่อร่อยเด็กเตะปากเลย เมนูอร่อย กี่ย่างคืออะไรคะ กี่ย่างวัว วัวหัน โอมากาเสะ ตัวเงินตัวทอง ผัดกระเพาะแพะ โอ้โห ปกติเป็นคนหัวเราะง่ายนะคะ หมาผัดพริกกระเทียม ควายปิ้ง หมูทอด หมูเด้งทอด ว่าซั้น <coughs> มากินข้าวค่ะ มากินข้าวเลย คุณแม่คะ พอมีอะไรไหมครับ <laughs> คุณแม่ค้าคะ คุณแม่ค้าไหมฮะ เอาหมูเด้งทอดครับ เอาหมูเด้งทอด อ้าว อ้าว อีเหี้ย อะไรคะ อ้าว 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 เจ๊ เอาแบบนี้เลยเหรอเจ๊ เอาอะไรคะอะ โอ้ย เอาหมูเด้งทอดที่หนึ่งครับ หนึ่งอะไร หนึ่งอะไร หนึ่งอะไรอะคะ เอาหมูเด้งทอด เอาหมูเด้งทอดครับ อือหือ นะคะแม่ค้า คุณแม่คะนี่ตัวเตี้ยจัง ไปนั่งค่ะ เกะกะ โอ้ย แม่ค้าสมัยนี้นะ ถ่ายคลิปดีกว่า แม่ค้าสมัยนี้เป็นไรเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เพื่อนทำอาหารเสร็จนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย เอาจานนะ อือหือ บริการดีมากเลยค่ะ คุณฟ้าบริการดีมากเลยค่ะทุกคน ร้านนี้คือชื่อร้านครัวคุณต๋อยนะคะ ถ้าใครอยากมาเนี่ย ฉันสามารถอุดหนุนได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนคนเนี้ยค่ะ อือหือ แม่ค้าคนเนี้ยเนี่ย แต่ให้อร่อยเด้อ โอ้ ไม่อร่อยเลยอะ อ๋อ อ๋อ เค็ม เค็ม อือหือ คุณแม่คะ ค่ะ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปก่อนนะคะ พอดีว่าเพื่อนเราเนี่ย ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ โอ้ มีพระสวดมากินข้าวนะคะ <laughs> พระมากินข้าวนะคะ เออ ต้อนรับพระสิคะ ต้อนรับพระสิ เฮ้ย ไม่ใช่มาตอกฉันนะฮะ พระเถื่อน พระเถื่อน ไปต้อนรับพระ มีลูกค้ามา ไปอีเจ ไป มีลูกค้ามา แป๊บๆ ค่ะ เดี๋ยวกูไป เอ้ย แต่ฉันอะจะเป็นแม่ค้าแทนนะ ขายให้หน่อย ได้ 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 ไป ไปถามพระกัน จะกินอะไรคะ จะกินอะไรคะ ไก่ผัดพริกแกง ไก่ผัดพริกแกงแล้วก็ วัวหัน โอเค วัวหัน เออ เฮอ เออ เออ เราก็จะมาทำอาหารกันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกวางเตาเผนก่อน ตบ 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 ยังไงเนี่ย คุณพระเถื่อน อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยบอกได้นะคะ เดี๋ยวเตะปากเลย ไม่น้อยเลย อ้าว ทำไมปีนไม่ได้อะ ไม่น้อยเลย โอ๊ย พอได้แล้วลูก เดี๋ยวอ้วน จ่ายเงินมาก่อน <laughs> เงินครับ เงิน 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 เดี๋ยวเตะปะเลยนะครับ โอ้โห โอ้โอ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เราจะไปชาร์จแบต ตอนนี้แบตเราเหลือ 10%เออ เหลือ 9% แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พวกพี่ไปนอนนะคะ